ใบเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ ใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยค่ะ ยืนยันและการันตีเลยค่ะว่าคู่นี้ใช้ดีมากๆ
เอาจริงๆ ถ้าเราไม่ได้คู่นี้มาช่วยเราก็ไม่รู้จะไปใช้ ตัวไหนเนาะตั้งแต่ที่เราลองใช้ครั้งแรก จากที่สวนเราโทรมๆใบขาดขาดหนอนกินใช้ตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมลงผสมคู่นี้ไม่ใช่ว่าต้องฉีดบ่อยด้วยนะ ถ้าเราเห็นว่าหนอนมีเยอะเราก็ฉีดสัก 15 วัน ช่วงนี้บางทีก็ 20 วันเนาะประทับใจในคุณภาพของเขาก่อนที่จะมีดอกใช้ 2 ตัวนี้สะสมอาหารทางใบ พอใบเราสมบูรณ์ เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราใช้แมกม่าลาวานะคะ ปีนี้เราเห็นเลยค่ะว่า ดอกดกติดทุกกิ่งติดทุกต้นค่ะ จากต้นที่เสื่อมโทรม จากใบหงิกหงิกงองอใบขาดณปัจจุบันนี้เราก็อยากจะบอกว่า ใบสวย ได้ดอกเยอะ เต็มทุกต้นค่ะ ส่วนนี้ใช้คู่นี้ค่ะ